ก็สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับช่องsomtin chanel นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะ มาทำการเปลี่ยนถ่ายนะครับ น้ำยาหม้อน้ำของ Honda PCX นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตั้งแต่ซื้อรถมานะครับ ยังไม่เคยดูแลระบบน้ำยา น้ำยาระบายความร้อนหม้อน้ำเลยนะครับ ก็ขี่อย่างเดียวเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณ ห้า ปีแล้วนะครับ กับระยะทางอีกประมาณ สามหมื่น กิโลนะครับ โชคดีหน่อยว่าเราไม่ได้วิ่งไกลนะครับรถคันนี้วิ่งไปทำงานเวลา เจ็ดถึงสิบ กิโลนะครับ ต่อรอบนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีนะครับ การ ถอดชุดสีนะครับ ชุดสีด้านข้างนะครับ ว่ามันถอดยังไงนะครับ ไฮไลท์สำคัญก็น่าจะอยู่ที่การถอดเนาะเพราะว่า มันต้องถอดตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาให้ดู นะครับ เบื้องต้นผมถอดไว้แล้วนะครับ แต่ว่าที่ถอดไว้เพื่อที่จะได้ลองผิดลองถูก แล้วก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ คลิปมันจะได้สั้นๆเนาะเดี๋ยวจะอธิบายการถอดนะครับ ถอดชุดสีนะครับ ชุดสีที่เราต้องถอดนะครับ มันก็จะ ถอดด้านฝั่งขวาฝั่งขวานะครับ ช่วงพักเท้าฝั่งขวานะครับ วิธีการถอดนะครับเราก็ก่อนอื่นเลยเราก็จะถอดตรงนี้เนาะ ยางนะครับ ยางรอง ยางรองพักเท้านี่นะครับนี่ครับ มันจะเป็นตะปุ่มอย่างเงี้ยครับ ล็อกล็อกตามรูนะครับ เนี่ย ไม่เลย เราก็ดึงมันขึ้นมาเลยนะครับ ดึงทั้งหมดเลย ก็ดึงเบาๆนะครับ ค่อยๆดึงมานะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้ เมื่อเราเอายางรองเสร็จแล้ว เราก็มาคลายสกรูเกลียวปล่อยนะครับ ตรงนี้หนึ่งสองสาม สี่ห้าห้าจุดนะครับ เกลียวปล่อยนะครับ แล้วก็ มาคลายเกลียวปล่อยตรงนี้นะครับ ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ ข้างบนนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยตรงนี้ ลองก้มดูกันรถของเพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับ ชุดนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้มันจะเป็นกิ๊บล็อกนะครับ กิ๊บล็อกวิธีเอากิ๊บล็อกออกแล้วก็ ให้เราดันตรงกลางนี้นะฮะ ปึ๊บดันมันลงไปนะฮะ ดันลงไปประมาณนี้นะนิดเดียวแล้วก็ดึงออกนะครับ หาพยายามใช้นิ้วจับแล้วก็ดึงออกนะครับ ก็ประมาณนี้ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญ ขั้นตอนต่อไปก็มาดึงชุดสีตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มตรงนี้ครับ ด้านหลัง ลองเอามือล้วงไปนะครับ มันจะอยู่ตรงที่พักเท้านะครับ ด้านล่าง ให้เราเอา มือจับตรงนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็ดึงนะครับ ดึงเข้าไปทางหม้อน้ำนะครับ มันก็จะหลุดนะครับ หลุดเสร็จแล้ว อันนี้ชุดสีมันก็จะอยู่ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็หา ไขควงนะครับ ไขควงแบนนะครับ สอดเข้าไปทางนี้นะฮะ เพื่อที่จะไปกดขาตรงนี้นะนี่ กดเข้าลงนะครับ กดลงตรงนี้นะฮะ เสร็จปุ๊บชุดสีมันก็จะเด้งออกมาเลยปุ๊บนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนบางท่านนะเขาก็จะถอด ไอ้กิ๊บล็อกที่อยู่ด้านล่างนี้นะสามตัว ถอดกิ๊บล็อกด้านล่างสามตัว แต่ ผมไม่ได้ถอดนะครับ ผมไม่ได้ถอด เพราะว่าถ้ามันดึงเผยออกมาแล้วปุ๊บเนี่ย เราสามารถถอด น็อตน็อตหม้อครอบนะครับ หม้อครอบหม้อน้ำตรงนี้ได้นะครับ โดยใช้ ตัวนี้ โดยใช้ประแจแบบนี้นะครับ ทีแรกผมใช้ประแจตัวทีเนาะตัวเนี้ย ผมใช้ประแจตัวทีขันนะครับ แล้วปรากฏว่า ไอ้น็อตสองตัวเนี่ยนะครับ มันมีน็อตทั้งหมดสามตัวเนาะนี่หนึ่งตัว แล้วก็ อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งตัวที่สองแล้วก็ข้างบน นี้ตัวหนึ่งตัวที่สาม มันจะดึงเยอะ จริงๆก็ดึงได้นะครับ แต่มันฝืนๆหน่อย ผมก็เลยใช้ นี่นะฮะ ประแจก๊อกแก๊กนะครับ ตัวเล็กนะครับ เป็นประแจเบอร์แปดเนาะ ทีแรกเราก็ขันเข้าไปอย่างนี้ มันจะมีช่องว่างอยู่นะฮะ มีช่องว่างพอขันสอดเข้าไปได้เนี่ย นี่นะฮะ เห็นปะมันพอสอดเข้าไปได้ ถ้ามันคลายเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ ถอดตัวนี้ออก ถอดตรงด้ามออกแล้วก็ใช้มือขันออกนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ นี่มันก็ประมาณนี้ ตอนนี้หม้อน้ำผมก็หลุดออกมา ก็ นี่ ก็ถอดออกมาแล้วนะครับ นี่ได้เหมือนกัน หลังจากนั้น นี่นะครับ ต้องมีประแจพิเศษอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้นะมันเป็นประแจดาวนะครับ อ่ะได้พอดีครับ ตัวเบอร์ใหญ่สุดของผมเลย อันนี้เบอร์ ร้อยสี่สิบ ที สี่ศูนย์ อ่ะโทษที มันเขียนว่า ที สี่ศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้มันเป็นที่คลาย คลายน้ำยา หม้อน้ำครับ เป็นที่เดรน เดรนเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับ ไอ หม้อพัก ตลอดระยะเวลาห้าปีนะครับ ไม่มีน้ำเหลืออยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเติม เติมแสงให้ นี่นะ ก็วิธีการเติมนะฮะ นี่เราเอาประแจไขควงแบนครับ งัดตรงนี้ อันนี้งัดสดๆ ไม่ได้งัดไว้รอ นี่ ไปก่อนหน้านี้เห็นไหมเติมหม้อน้ำหล่อเย็นนะครับ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวเป่าทำความสะอาดเช็ดให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วค่อยเปิดตัวนี้อ่ะต่อไปต่อไปเรามาดูวิธีการถอดฝาหม้อน้ำนะครับ ก็ฝาหม้อน้ำตัวนี้นะครับ เราไม่สามารถใช้มือหมุนได้นะครับ ต้องใช้ประแจนะครับ เบอร์สิบนะครับ แล้วก็เป็นลูกบล็อกนะครับ นี่ใส่ไปตรงหัวน็อตนี่นะ นี่ นี่ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนป้าย ห้าปีไม่เคยเติมน้ำยา น้ำ น้ำยาหม้อน้ำไม่เคยเติมเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน อุ้ย แห้ง ตายแล้วครับพี่น้อง แห้งเลย เกือบไปแล้วผม โอ้โห มือแหย่ไม่เข้าครับ โอ้แห้งไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาลอง เรนดูนะครับว่า มันจะเหลือเท่าไหร่เนาะ ทำการล้างหม้อน้ำ โอ้ยมีแค่นี้เองอะ โอ้โห ดูสิ เหลือแค่นี้ ก็อันนี้เป็นน้ำยาหม้อน้ำครับ ที่เราซื้อมาจากศูนย์ Honda นะครับ ก็ตอนซื้อก็บอกทางช่างไปว่า ซื้อน้ำยาหม้อน้ำสำหรับเติมหม้อน้ำ พี ซี เอ็กซ์ นะครับ เขาก็แนะนำมาว่าให้ใช้ขวดขนาด ศูนย์จุดห้า ลิตรก็พอแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ราคาที่ซื้อมานะครับ ศูนย์จุดห้า ลิตร ราคา สามสิบเจ็ดบาทสี่สิบเก้า สตางค์นะครับ ขออนุญาตเปิดฝาแล้วก็เติมน้ำยาก่อนนะครับ โอ้ เกือบหมดเลย ก็ ขออนุญาตไม่ทำการล้างนะครับ ไม่ล้างหม้อน้ำนะครับ เราก็จะเติมเข้าไปเลยนะครับ ก็คลายตรงนี้ให้แน่นไปเลย อ่า นี่ไง เติมเต็มไปเลยนะฮะ นี่ เติมเต็มเลยนะฮะ เดี๋ยวก็ สตาร์ทดูแล้วก็วนน้ำ น้ำ น้ำยานะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ทำความสะอาดก่อน เปิดไล่นะครับ น้ำในหม้อน้ำ ไล่อากาศเนาะ โอเคนะฮะ ก็ ไม่ได้ลดลงไปเลยนะฮะ ถ้าเราคิดว่าเรา ไล่ น้ำโอเคแล้วเราก็ปิดเลยนะฮะ เห็นไหม เราไม่ต้องใส่เต็มเนาะ เพราะว่า ถ้าเราใส่ฝาแล้วมันจะ หกแบบนี้นะฮะ อ๋อ ขันจนสุดนะครับ มันจะมีล็อกของเขานะครับ ถ้ามันสุดแล้วมันจะขันไปต่อไม่ได้นะครับ โอเค แล้วก็ตอนนี้ผมเหลือน้ำยา นิดเดียวนะครับ ผมก็จะมาเติม ในหม้อพักนะครับ ซึ่ง เอาเป็นว่าถ้า ใครจะซื้อแล้วทำการเปลี่ยน เปลี่ยนน้ำยานะครับ จะล้างหม้อน้ำด้วยผมแนะนำให้ซื้อ ขวดใหญ่หนึ่งลิตรไปเลยนะครับ อันนี้ผมซื้อ มามัน พอดีไปเลยนะครับ พอดีไปหน่อยนะครับ มันเลยไม่ ไม่พอที่จะไปล้างหม้อน้ำให้เต็มระบบ อ้อ ขึ้นไปครึ่งนึงเหมือนกันนะครับ พอได้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไป ซื้อที่ศูนย์มาเติมเพิ่มนะครับ โอเค อันนี้มันเติมง่ายอยู่หรอกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราแค่ว่าถอดยางออกแล้วก็งัดตัวนี้ แค่นี้เอง มันก็เสร็จแล้ว นะครับ แค่ว่า แค่ว่าถอดยางแล้วก็งัดตรงนี้นะครับ เวลาเราจะเติมน้ำยาหม้อน้ำมันง่าย แต่เราเน้นน้ำยาในหม้อน้ำดีกว่านะครับ ให้มันเต็มระบบนะครับ ถึงแม้จะเป็นน้ำยาเก่าก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังดี ก็ยังดีกว่ามันขาดเนาะ นี่นะ แล้วก็ฝากใครที่ จะล้างแล้วใช้น้ำเปล่านะครับ น้ำประปานะครับ น้ำประปาห้ามใช้นะครับ เพราะว่าน้ำประปามันมีตะกันเนาะ แล้วก็ น้ำ น้ำดื่มที่ขายตาม ตามร้านตามห้างที่เขาทำขายนะครับ จะเป็นน้ำกรองทั่วไปพวกนั้นอ่ะ ก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าพวกนั้นมันยังเป็นน้ำที่ไม่บริสุทธิ์ที่แท้จริงนะครับ มันก็ยังมีสาร สารเคมีแล้วก็ไม่ใช่สารเคมี มันก็ยังมีแร่ธาตุอยู่นะครับ แร่ธาตุของน้ำ มันซึ่งแร่ธาตุพวกนี้มัน มัน มันต้องใช้สำหรับร่างกายของเรานะครับ เพื่อใช้ประโยชน์นะครับ ในร่างกาย หรือน้ำ อาร์ โอ น้ำ อาร์ โอ นี่ก็ยังไม่แนะนำนะครับ ให้เอามาใช้ในการล้างนะครับ ถ้าจะล้างจริงๆนะครับ ก็ให้ใช้น้ำอยู่สองอย่างคือน้ำหล่อเย็นนะครับ ของน้ำยาของเขาเองนี่แหละ เอามาล้าง แล้วก็อีกน้ำหนึ่งคือน้ำกลั่นนะครับ น้ำกลั่น อันนี้เติมได้นะครับ น้ำกลั่นที่ใช้เติมแบตเตอรี่นะครับ น้ำกลั่นนะครับ ไม่ใช่น้ำกรดนะครับ เป็นน้ำกลั่นแท้ๆครับ น้ำกลั่นนี้ไม่เป็นอันตรายนะครับ เป็นน้ำที่บริสุทธิ์ไม่มีแร่ธาตุ ไม่มีเกลือ ไม่มีวิตามิน ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีประโยชน์ ต่อร่างกายมนุษย์นะครับ แต่สามารถบริโภคได้ แต่ไม่มีประโยชน์นะครับ ใดๆนะครับ เพราะไม่มีเกลือแร่อะไรเลย โอเค ก็สำหรับคลิปการเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำนะครับ ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้เนาะ ที่เหลือก็เป็นแค่การประกอบคืนเฉยๆ ก็บางส่วนเราก็อาจจะไม่ได้ถอดประกอบให้ดู แต่เราอธิบาย เราคิดว่าสิ่งที่เราอธิบายไป เพื่อนๆน่าจะทำได้แล้วนะครับ เพราะว่ากลัวคลิปมันจะยาว โอเค สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ